ตอนนี้ก็ถึงวอร์ซอร์แล้วนะครับ รอกระเป๋าอยู่ เป็นไงครับ คุณบีมครับ
ถึงแล้
ถึงแล้ว
ว ถึงสักที
อยากจะนอน อยากจะนอนต่ออู้เดี๋ยวนั่งรถอีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้วเหรอคะ
ครับ รอกระเป๋าเสร็จนั่งรถอีกสองชั่วโมง
ยาวนานมาก
เรานานมาก
นิวตอนนี้เรากำลังจะรอต่อรถไปที่วุฒนะคะ
เมืองวูด
มาวุฒ
แปลว่า
เขา
เรือใช่เมืองเดียวกัน
ใช่
เมืองเดิมเมืองเดิม
เมืองเดิม เขาถามหนูว่าวุฒ yes หนูตอบเขาอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละเมืองวูด
แค่นี้เลย
แปลว่าเรือเลย
ได้ค่ะ เราจะไปล่องเรือกันใช่ไหมคะฮึ
มีหรือเปล่าล่องเรือในเมืองกระดันนะที่เราเคยไปอะไง
ที่เราเดินไปอ่ะ
ใช่ ถนนชื่อเพียติคอฟสกา
ที่เดิม
ใช่ ที่เดิมที่เดิมไม่ต้องปรับตัวมากทัดดาวนำเที่ยวได้เลย